เปิดตัวแล้ว Deepal L ศูนย์ เจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถไฟฟ้าสุดล้ำ พร้อมเทคโนโลยีการขับขี่จาก Huawei เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ค่ายฉางอานเปิดตัว Deepal L ศูนย์ เจ็ด ที่ประเทศจีน กับราคาเริ่มต้นแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น จุดเด่นคือระบบขับขี่อัตโนมัติ Huawei ฉุนคุน เอ ดี เอส สี่จุดศูนย์ อี เอส ครบทุกรุ่นย่อย ขุมพลังจากชิป Snapdragon แปดพันสองร้อยเก้าสิบห้า พี และ Deepal โอ เอส ศูนย์สี่ พร้อมผู้ช่วย เอ ไอ ภายในล้ำขั้นสุดกับจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ห้าสิบห้า นิ้ว จอกลาง สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด สองจุดห้า เค และยังมีจอสำหรับผู้โดยสารหลังอีกด้วย มีให้เลือกทั้งแบบ บี อี วี ไฟฟ้าล้วน วิ่งไกลสูงสุด หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร กับแบบ อี อาร์ อี วี ขยายระยะทาง วิ่งรวมไกลสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร แรงถึง สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า โอ้โห บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่น่าจับตามองมากในตลาด อี วี ปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน และในช่วงที่เทรนด์รถ อี วี กำลังมาแรงแบบนี้ หากคุณอยากเป็นเจ้าของสถานีชาร์จของตัวเอง EV Power Energy พร้อมให้บริการครบวงจร เรามีเทคโนโลยีสุดล้ำ อุปกรณ์คุณภาพ และทีมงานมือโปร เริ่มก่อน ก้าวก่อน ติดต่อ EV Power Energy ได้เลยครับ